เริ่มกันด้วยปัญหาการกำจัดกากของเสียจากภาคอุตสาหกรรมนะคะที่ที่นี่ไทยพีบีเอสติดตามมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงมีรายงานพิเศษต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ได้เห็นการรวมตัวของภาคประชาชนค่ะรวมตัวกันแสดงพลังเพื่อแสดงความกังวลต่อปัญหานี้และเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอต่อคสช.ขอให้มีการปฏิรูปนโยบายสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมาก
โดยเวทีภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาของภาคอุตสาหกรรมระบุว่าปัญหาเชิงนโยบายตั้งแต่การจัดระบบผังเมืองเอื้อให้ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวแต่ว่าส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนทั้งการลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายซึ่งการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมผู้อนุญาตผู้กำกับดูแลและผู้ติดตามตรวจสอบเป็นหน่วยงานเดียวกันจึงไม่ทำให้เกิดการแก้ปัญหา
ภาคนะคะ
นอกจากนั้นไทยได้กลายเป็นแหล่งรองรับกากของเสียจากภาคอุตสาหกรรมนะคะและทำให้เกิดประเภทของโรงงานคัดแยกขยะและรีไซเคิลจำนวนมากเป็นสาเหตุรั่วไหลของเสียอันตรายรวมถึงการจัดระบบการทำรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่ไม่สามารถใช้ได้จริงสะท้อนถึงการทุจริตเชิงนโยบาย ขณะที่เครือข่ายภาคประชาชนภาคประชาชนสะท้อนว่าผู้มีอำนาจใช้การเมืองเพื่อกำหนดนโยบายออกกฎหมายกฎกระทรวงต่างๆเอื้อต่อการทำให้เกิดขยะอุตสาหกรรมจำนวนมากประเด็นเหล่านี้จะเป็นข้อเสนอเร่งด่วนและข้อเสนอต่อการแก้ปัญหาระยะยาวต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพื่อให้นำปัญหาจากภาคประชาชนไปใช้ในกระบวนการปฏิรูปมากขึ้นนอกจากการรับข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐเท่านั้น
กว่าอย่างเช่นขยะบางอย่างเนี่ยก็ถูกมาคัดแยกที่โรงงานหนึ่งศูนย์หกมามามาแปรรูปที่นี่หรือว่าบางอย่างก็มาฝังกลบเลยภายใต้โรงงานประเภทหนึ่งศูนย์ห้าคือฝังกลบเลยโดยโดยที่โดยไม่ต้องทำ secure landfill ด้วยนะคะคือไม่ต้องทำ อี ไอ เอ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยหลุมฝังกลบก็ไม่ได้ทำถูกต้องตามหลักวิชาการมันก็กลายเป็นช่องโหว่ใหญ่ของบ้านเราในตอนนี้ในทางกฎหมายด้วย
แต่มีใบอนุญาต
ค่ะมีใบอนุญาตก็อันนี้ก็คือคิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จำเป็นจะต้องมีการปฏิรูป โดยเฉพาะเราต้องจี้ไปที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมให้ต้องแก้ไขระเบียบอันนี้ค่ะ
อี เอ เนี่ยมันใช้ไม่ได้นักวิชาการ
มีรายงานจากผู้จัดงานนะคะว่าการอภิปรายของเครือข่ายภาคประชาชนวันนี้มีตัวแทนจากคสช.เข้าไปรับฟังและนำเอกสารต่างๆกลับไปด้วยแต่ว่าไม่ได้แสดงตัวในเวทีการอภิปรายค่ะ
ข้อมูลและเอกสารทั้งหมดเกี่ยวเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมมาฟื้นฟู
อีกด้านหนึ่งก็มีรายงานว่ากระทรวงอุตสาหกรรมสั่งให้ตรวจสอบโรงงานคัดแยกของเสียและโรงงานรีไซเคิลนะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการลักลอบนำกากขยะไปทิ้งค่ะและอีกส่วนหนึ่งก็ต้องการให้นำไปสู่การปรับโครงสร้างและมีรายงานว่าที่ผ่านมามีการทุจริตเกิดขึ้นในเส้นทางการกำจัดขยะอันตรายด้วยติดตามรายงานจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
ข่าวการพบขยะอันตรายจากภาคอุตสาหกรรมถูกลักลอบทิ้งกระจายในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันออกซึ่งมีนิคมอุตสาหกรรมตั้งอยู่ถึงร้อยละแปดสิบห้าของทั้งประเทศเป็นสิ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมเองยอมรับว่าเป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้
ว่าสั่งหยุดสั่งปิดได้แล้วก็
นายสุรพลสามารถผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยกับไทย
ส่วนกลางก็ขออนุญาตเป็นอำนาจของกระทรวง กระทรวง
พี บี เอส ว่าปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งการให้อุตสาหกรรมจังหวัดทุกจังหวัดเร่งตรวจสอบศักยภาพของโรงงานคัดแยกขยะและโรงงานรีไซเคิลที่มีใบอนุญาต หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งศูนย์หก หลังพบว่าโรงงานเหล่านี้รับซื้อขยะอุตสาหกรรมในราคาถูกจากโรงงานที่เป็นผู้ก่อกำเนิดของเสียและนำไปลักลอบทิ้งเพื่อลดต้นทุนค่ากำจัดกากของเสียอันตรายที่มีราคาสูง สาเหตุที่โรงงานประเภท หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งศูนย์หก กลายเป็นช่องทางการลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายเพราะขั้นตอนการขออนุญาตจัดตั้งโรงงานตามระเบียบจะต้องขอใบอนุญาตตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้างเพราะต้องตรวจสอบว่าก่อสร้างตามที่ขออนุญาตหรือไม่แต่ในทางปฏิบัติกลับมีความหละหลวมในขั้นตอนการตรวจสอบทำให้โรงงานเหล่านี้นำใบอนุญาตไปแจ้งขนกากของเสียทั้งที่บางแห่งไม่มีการก่อสร้างโรงงานจริงทำให้เกิดกระบวนการลักลอบทิ้ง นายสุรพลยอมรับว่าปัญหานี้อาจเป็นเพราะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอในการตรวจสอบการก่อสร้างโรงงานแต่ก็น่าสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่จึงออกใบอนุญาตให้ขนกากของเสียได้ทั้งที่ยังไม่ตรวจสอบโรงงาน
แต่ เวลาเอาใบอนุญาตนี่ไปออกใบขนอันนี้ทำไมขนได้ ก็ต้องดูถูกไหมฮะว่าคุณอนุญาตให้ขนไม่ได้ไง
เพิ่งอนุญาตให้ตั้งโรงงานเฉย
ใช่
ยังไม่ได้อนุญาตให้ขน
ฮะถ้าคุณยังไม่ได้รับแจ้งแล้วคุณเอาใบอนุญาตนี่ไปขนไปขออนุญาตขนจากกรมโรงงานก็แสดงว่า เจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ได้ดูเลยว่าใบอนุญาตใบเนี่ยยังไม่ได้แจ้งประกอบกิจการโรงงาน
อันนี้ตอนขนก็ต้องแจ้งกรมโรงงานอีกรอบ
กรมโรงงานเป็นคนออกใบขนครับ
ปริมาณขยะอันตรายที่มีการแจ้งขอขนย้ายล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ต่างจากปีที่แล้ว คือมีประมาณเกือบ สี่ ล้านตันต่อปีแต่ปริมาณขยะที่ไปถึงโรงงานรับกำจัดที่ถูกต้องประเภท หนึ่งศูนย์หนึ่ง มีเพียงประมาณปีละ หนึ่ง ล้านตันจากจำนวนโรงงาน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่มี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง เป็นตัวเลขที่สอดคล้องกับการเพิ่มจำนวนของโรงงานประเภท หนึ่งศูนย์ห้า ที่มีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก แห่งและ หนึ่งศูนย์หก มี สี่ร้อยสี่สิบหก แห่งซึ่งรับซื้อขยะอุตสาหกรรมในราคาถูกกว่ามาก ประเด็นนี้ถูกตั้งข้อสังเกตจากผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมถึงกระบวนการตรวจสอบที่ควรจะเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่รัฐสามารถสังเกตได้ว่าโรงงานผู้ก่อกำเนิดของเสียรายใดบ้างที่เคยส่งของเสียไปกำจัดในโรงรับกำจัดประเภท หนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่กลับหายไปในระยะหลัง
ว่าถ้า ทาง เจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานเนี่ยซึ่งกำกับดูแลตัวนี้อยู่เนี่ย ต้องการที่จะดำเนินการตัวนี้อย่างเคร่งครัดนะฮะ ก็ควรที่จะต้องไปขอดูจากบริษัท ทางนี้ว่ามันหายไปได้ไง
บริษัทไหนหายไปบ้างโรงงานไหนหายไปบ้าง
ใช่แล้วคุณก็ไปตามเช็คว่า คุณไปส่งให้ใครส่งถูกต้องไหม ถูกไหมฮะไอ้ตัวนี้ นั่นคือเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะขยะอันตราย
เห็นได้ชัดว่าการตรวจสอบและการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นสาเหตุสำคัญทำให้มีการลักลอบทิ้งเกิดขึ้น นายสุรพลเปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมกำลังมีแนวทางปรับโครงสร้างโดยมอบอำนาจให้อุตสาหกรรมจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแลตรวจสอบพื้นที่ของตัวเองผ่านระบบไตรภาคีที่ต้องมีภาคเอกชนและประชาสังคมเข้าร่วมและให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมดูแลเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น
ไอ้เรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยถ้าผมคิดนะในแนวของผมนะฮะไม่เกี่ยวกับท่านอื่น มันผมว่ามันก็มีนะครับใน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 ส่วนของการที่ เจ้าหน้าที่อาจจะมีการสูญเสียในการปล่อยให้ขยะหลุดรอดออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่า มันต้อง วางแผนครั้งใหญ่ในการที่จะ เอาบุคลากรที่มีคุณภาพ มาบริหารจัดการ
ผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมยอมรับด้วยว่าปัญหาขยะอันตรายถูกลักลอบทิ้งจำเป็นต้องถูกผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติเพราะต้องอาศัยการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบและอาศัยการบังคับใช้กฎหมายอีกมากในการแก้ปัญหาเช่นการขนย้ายกากอุตสาหกรรมอาจต้องให้อยู่ในพื้นที่จำกัดและมีลักษณะของรถที่เป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นรถขนย้ายกากอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาไทย พี บี เอส รายงาน